สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนค่ะมื้อนี้ก็พ้อกันในช่วงเที่ยงนะคะ ของวันที่ 4 ธันวาคม 2565 ค่ะ พาพี่น้องมาเช็คเห็ดนะคะมื้อนี้เฮามาเนินกระเบื้องนะคะ เพชรบุรีค่ะ แต่เก่าเฮาก็เคยได้เห็ดปวกเนาะพี่น้องก็มาเช็คเบิ่งค่ะว่าสิหมานบ่นี่ก็เป็นสภาพป่าทั่วไปล่ะค่ะหน้านี้ก็ใบไม้ค่อนข้างหลายนะคะพี่น้องก็หากันไปเรื่อยๆนะคะพี่น้องหาที่เฮาหมานเนาะเข้าป่ามานะคะพี่น้องพ้อแล้วเด้อค่ะพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่คะพี่น้องเห็นดอกเห็ดบ่ใส่ๆอ้ายเบิ่งเบิ่งเบิ่ง <laughs> แกดีใจพี่น้องมื้อนี้วันที่4นะคะ4ธันวาคมนะคะ2565ค่ะพู้นนะคะทางน้ำอ้ายเพิ่นก็มี
อ๋อ
เห็นบ่คะเดี๋ยวจิ้มกันเลยค่ะโอ้ยอันนี้เนินกระเบื้องนะคะพี่น้อง เนินกระเบื้อง
ดึง ดึงดึง
ดินดีดีค่ะ
ดึง
โอ้ยงามหลายค่ะติดขี้หิน <laughs> ทางหลังมีหิน
ต้องก่อน
โอ้ยยังไง
ต้องงัดข้างหน้า
เดี๋ยวไกล
เดี๋ยว
ได้แล้วโอ้ขี้หินทางหลัง
เดี๋ยว
<laughs> ทิ่มมาจากทางนั้นสองคนค่ะ
โอ้แล้วน่าจะขาดดอกนี้
ไม่เป็นไรหักแล้ว
ดึง
นี่ค่ะงามค่ะ
ลอง
เดี๋ยวยับกล่องก่อนค่ะโอ้พี่น้องวันที่4ธันวาคมเลยค่ะไก่กำลังแขะอยู่นี่งามเลยพี่น้องอ่ะ
ดึงเลย
ขึ้น
ขามยาว
ขึ้นมาดอก พู้นนะคะ งามค่ะพี่น้อง ค่ะ ขาบักใหญ่
ขึ้นได้ปะ ขึ้นดูแล้วนะ
น่าจะได้เนาะ ขานี้มันหักแล้ว นี่ ดอกใหญ่นะ นี่นะคะพี่น้อง เห็ดหมู่แรกที่เฮาได้นะคะ หลายดอกเติบอยู่ค่ะพี่น้อง ใกล้สิบ่พวนนะคะ เดี๋ยวหาที่เฮาได้มาอีกนะคะ